นี่นะครับ FC ทางสุรกันดารมากฝนก็ตกนะครับ
นี่เอาคอนเทนต์ยังไง
นี่นะฮะ กันดารก็กันดารนะครับนี่ ฝนก็ตก เปียกก็เปียกนะครับเนาะ แต่เราก็ยังลุยกันอยู่
ลุยนะ
โอ้โห adventure สดๆโอ้โห นี่นะครับ โอ้โห เปียกก็เปียกนะครับ FC โอ้โห ลุยเลยนะครับน้ำเนิมไม่ต้องกลัวนะครับเนาะ นี่นะ ลุยเลย โอ้ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
<laughs>
ประคองประคองให้ดี
เออ
โอ้
เดี๋ยว กดเกียร์กัน
โอ้โหเปียกนะครับ FC โอ้โห โอ้
ย่านิ้งไปก่อนย่านิ้งไปก่อน
ย่าหนิงก็ไปนิ่มๆนะครับเนาะ โอ้ตามร่องย่าหนิงไป โอ้โหเป็นไง เป็นไง เห็นไหม ต้องตามย่าหนิงไปนะครับโอ้โหเป็นไงลุยโอ้โห
ขยับไปก่อนขยับออกก่อน
โอ้โห ฝนก็ตกนะครับโอ้โหทางก็ลื่นนะโอ้โหโคลนก็โคลน โอ้โห โอ้โห ย่าหนิงเขาไม่คิดไม่ผิดหรอกที่เขาใส่ดอกยางใหญ่แบบนั้นน่ะ นี่นะครับ FC โอ้โห กันดารสุดๆ โอ้โห โอ้ เป็นยังไงนะครับ FC โอ้โหดูกันแล้วกันนะครับ ว่ากันดารกันแค่ไหน ฮะ โอ้ โอ้ โอ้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 
เดี๋ยวนะ ไปจะผ่อนเกียร์กัน
โอ้ อ๋อ นี่นะครับ ก็ผ่าน
มาได้ที่
หรือโหดมาก
นะ
หรือโหดสุดๆมาถ่ายอยู่นะเนี่ยเห็นไหม
ทำไมไม่ถ่ายพื้นล่ะเมื่อกี้
เปียกก็เปียก ลุยกันต่อไปนะครับ นี่ก็ผ่านสวนยางแล้วนะครับ นี่เนาะ โอ้โห หนักเหมือนกัน อ๋อ ยานิงเขาขี่แบบนิ่มๆ นะ โอ้โห ลุยแบบนิ่มๆ ไม่มีปัญหา <laughs> แกบอกสบายๆ รถแกวิบากอะ โอ้โห
หมดแล้วนะ
โอ้
หมดยัง
น่าจะ หนัก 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 โอ้ย ถือว่าไม่ธรรมดา ทริปนี้นะครับเนาะ หฤโหดมากครับทริปนี้ ทริปนี้ สุดยอด
แล้วก็มาเปลี่ยนคลิป นี่ได้กี่คลิปแล้วพี่แดง
ไม่รู้ มันได้เป็น 10 แล้วมั้ง
10 แล้วใช่ไหม
ตอนนี้ก็ถึงกกตูมแล้วนะครับ โอ้โห ถึงกกตูมแล้ว มันต้องไปหลบฝนก่อนหรือเปล่า
ไม่ต้อง
ฮะ
กลับเลย
โอ้โห นึกว่าไปแวะบ้านยาหนิงไง
แวะบ้านยาหนิง
โอ้โห ฝนมันตกนะ
ไม่ยาวเลย
นะ มันฝนมันตกนะ หือ
ว้าว
อะไรอะ
แต่เน่ง
ฮะ
ไปแต่งกูนู่นนะ ไปแต่งนู่นเลยกกอก ฮะ
อา
อ่าฮะมันเปียกหมดแล้วเนี่ย
มันเปียก มันเปียกแล้วนะ
เปียก
อา โอ้โฮ นี่นะครับ FC มีการกองนะครับเนาะเข้ากกอก นี่นะครับ เปียกแน่นอน
อ้าวที่นี่หยุดตกแล้ว
ฮะ
ที่นี่หยุดตกแล้ว
หยุดแล้วเหรอ
ฮะ
เพิ่งหยุด ก็นะครับ FC นะครับ ตอนนี้ก็ลมแรงมากนะครับเนาะคลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแดง Channel ผมด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ